ให้สวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้วิทยุติดมากับรถเนี่ยครับปรับอัปเกรดให้กลายเป็นจอ Android ขึ้นมานะครับวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท MICHIGA นะครับจากตัว Xplay5 นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยสำหรับ รถไฟฟ้าทุกชนิดนะครับในตระกูลของ MG นะครับแล้วก็ BYD อะไรพวกนี้ใช้ได้ วันนี้เราจะลองนำกล่อง Xplay5 นะครับมาลองกับตัว MG ZS EV นะครับรุ่นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบนะครับพัฒนาการมาจากรุ่น ZS นะครับรุ่นที่แล้วนะครับรุ่นนี้สวยมากนะครับแล้วก็เราสามารถปรับหน้าจอของเขาเนี่ยให้กลายเป็นจอ Android นะครับโดย ฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของกล้องเรื่องของแบตเตอรี่รถอะไรเงี้ยยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ใส่กล่องตัว Xplay5 เข้าไปทุกอย่างก็จะ เหมือนเปลี่ยนโลกไปเลยนะครับเรามาลองดูกันนะครับว่าหลังจากเราใส่ในรถแล้วเนี่ย จะกลายเป็นยังไงบ้างนะครับติดตามผมมานะครับ
สำหรับใน MG ZS EV รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับจอภาพขนาด 10 นิ้วนะครับมีระบบ Apple CarPlay Android Auto มีระบบกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ เมื่อเวลาเราแตะกล้อง 360 องศาไปแล้วเนี่ยนะครับ หน้าจอก็แสดงผลแล้วก็จะมีช่องเสียบนะครับเป็นช่อง Type C นะครับชาร์จไฟแล้วก็ช่องด้านขวานะครับสำหรับเสียบ Apple CarPlay เราจะมาลองทดสอบการเสียบ Apple CarPlay ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับสมาร์ทโฟน ของ Apple นะครับเมื่อเสียบเข้าไปแล้วทางช่องด้านขวามือนะครับ หน้าจอของโทรศัพท์ก็จะขึ้นเป็น CarPlay และหน้าจอของตัว MG รุ่น ZS เนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นจอ Apple CarPlay เช่นกันครับในจอ Apple CarPlay ก็ถือว่าลื่นไหลนะครับแล้วก็สามารถเปิดดูเป็นแบบ Apple CarPlay แบบ 2 หน้าจอก็ได้นะครับเดี๋ยวแตะเข้าไปที่ชิ้นนี้นะฮะ ก็ขึ้นไป2หน้าจอนะครับถ้ากดค้างก็จะกลายเป็นพูดด้วยเสียงนะครับ แล้วก็สามารถเปิดทาง Spotify นะครับ ก็ใช้ได้ดีครับ เปิดดูล่าสุดนะครับนี่ก็เป็นฟังก์ชันของตัว Apple CarPlay ทั่วไปนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดี สามารถนำทางผ่านแผนที่ต่างๆได้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่สามารถท่องความบันเทิงแบบอย่างอื่นได้เราจะมาลองทดสอบ XPlay นะครับโดยเสียบกล่อง Xplay5 นะครับเข้าไปที่ช่องเสียบ USB นะครับรอประมาณสัก 15 วินาทีนะครับหน้าจอก็จะปรับ นะฮะฟังก์ชันเมนูให้กลายเป็นไอคอนแล้วก็แต่ครั้งแรกก็จะเป็นการ reboot เพื่อ calibrate หน้าจอนะครับแล้วก็ เรารอเครื่องเขาจะปิดลงไปสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราก็รอเครื่องนะครับขึ้นเป็นระบบ Android ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะฮะเมื่อขึ้นไปก็เห็นว่า iBox นะครับเริ่มทำงานแล้ว ในกล่อง Xplay5 รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ ที่ดีมากนะครับมี CPU แบบ Snapdragon นะครับซึ่งเลื่อนไหลนะครับเร็วนะครับในฟังก์ชันของตัว YouTube นะฮะก็เป็น YouTube แบบที่คล่องทีเดียวนะครับ ลื่นไหลครับถือว่าน่าสนใจมากครับ สามารถขยายเป็นจอใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะย่อลงนะครับแล้วก็เข้าไปฟังก์ชันอื่นๆนะครับเพื่อเข้าไปดูในฟังก์ชันที่เป็นTikTok ก็ได้ครับ เมื่อเราเปิด TikTok ก็ภาพก็ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยเห็นไหมครับ ดูเพลิดเพลินครับ สามารถจะเปิด True ID ก็ยังได้ครับใน True ID เนี่ยก็จะสามารถเข้าได้โดยไม่ต้องเป็นสมาชิกนะครับอะไรนะครับสามารถจะดูทีวีออนไลน์ดูภาพยนตร์ดูรายการกีฬาย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ยังมีทีวีที่เป็น True ID TV ด้วยนะครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆมาแล้วมาแล้ว Netflix นะฮะ ใน Netflix ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ Netflix ก็สามารถเปิดเข้าไปแล้วก็เลือกChannel หรือว่า บัญชีของเรานะครับแล้วก็เปิดเลื่อนรายการสัก ชุดหนึ่งขึ้นมาครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วเครื่องก็สามารถเปิดเข้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทั้งนี้ความเร็วเนี่ยขึ้นกับ CPU เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ยังมี RAM นะครับและก็ ROM ที่เหมาะสมนะครับซึ่งกันและกันทีเดียวนะครับ เรามาลองที่ AISPLay นะฮะ ใน AISPLay เนี่ยนะฮะก็สามารถจะลงได้เช่นกันนะครับน่าสนใจมากที่ AISPLay เนี่ยมีทีวีให้เราเลือกนะครับ200ถึง300 สถานีทั้งทีวีที่จัดในออนไลน์ ทีวีแบบอนาล็อกนะครับทีวีที่จัดในทีวีดิจิตอลนะครับทีวีที่จัดในดาวเทียม เปิดดูได้ครับลื่นไหลมากนะครับน่าสนใจมาก ราวกับว่าเราได้ยกคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตชั้นดีนะครับมาไว้ที่จอของตัว MG ZS EV รุ่นนี้นะครับจอภาพขนาด 10 นิ้วนะครับใหญ่เหมือน iPad ทีเดียวครับ เราสามารถจะค้นหาระบบการนำทางนะครับโดยเข้าไปที่ Google Maps ได้นะครับแล้วก็ยังสามารถดูหน้า 2 หน้าจอพร้อมกันนะครับเราจะมาดูที่ Netflix นะครับครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ดู จอทีวีนะครับที่เป็นแผนที่อีกครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าแตะขยายทีวีขึ้นไปนะครับ นะแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งครับ แตะปุ๊บนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีทั้งเพลงนะครับมีทั้งหนังแล้วก็ดู แผนที่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กล่อง Xplay รุ่นนี้ก็ถือว่า ถูกใจนะครับแล้วก็ผมคิดว่าผู้บริโภคท่านน่าจะชอบนะครับ
ครับแล้วก็สำหรับท่านที่ลองดูแล้วเนี่ยนะครับรู้สึกว่ายังสงสัยนะครับสามารถจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ที่ เบอร์โทรนะครับ 02-932-3485 ครับ 084-524-4433 ครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ www.carpromarket.com นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมบริษัท P1 Car Audio and Accessory ของเราได้ที่ทั้ง 15 สาขาทั่วประเทศไทยนำรถของท่านนะครับ เข้ามา test ผลิตภัณฑ์มาเสียบ มา test มากดเล่นดูนะครับ ไม่ต้องเสียค่าบริการอะไร พอใจแล้วค่อยซื้อไป อย่าลืมนะครับ สนใจกล่อง Play นะครับ สนใจกล่อง Android Box หรือกล่อง AI Box พวกนี้ติดต่อได้ที่ P1 นะครับสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับ ลาก่อนครับสำหรับตัวกล่อง MICHIGA Xplay5 รุ่นนี้ครับ บ๊ายบายฮะ